สุนัขจิ้งจอกจอมละโมบได้ยินเรื่องราวของเครื่องรางวิเศษที่สามารถให้พรได้สามประการ จึงออกเดินทางเพื่อค้นหามันและหวังครอบครอง ในระหว่างเดินทางมันทำร้ายและเอาเปรียบสัตว์ต่างๆ เพื่อกอบโกยสมบัติไปด้วย หลังจากการเดินทางอันยาวนาน เจ้าจิ้งจอกก็ได้พบกับเครื่องราง ก็ไม่รอช้าเอื้อมมือเข้าไปหยิบมันทันที ทันใดนั้นเองถ้ำก็เกิดการสั่นสะเทือน และสิงโตผู้พิทักษ์ป่าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเอ่ยเตือนว่า มีเพียงคนดีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่สามารถใช้พลังของมันได้ เจ้าจิ้งจอกนายยังมีความละโมบโลภมาก อีกทั้งยังทำร้ายผู้อื่น วางมันลงซะดีกว่า เจ้าจิ้งจอกไม่ได้สนใจคำเตือนและเอ่ยคำปรารถนาแรก ข้าขอทองคำกองโตเท่าภูเขา ทันใดนั้นเองทองคำก็ปรากฏขึ้นทันที แต่เมื่อจะสัมผัสกลับกลายเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น
Wow.
จิ้งจอกไม่ยอมแพ้เอ่ยความปรารถนาที่สองของเขา ข้าขอกองทัพเพื่อปกครองป่าแห่งนี้ ทันใดนั้นกองทัพของเขาก็ปรากฏขึ้น หากเพียงแต่เหล่าลูกสมุนไม่สนใจคำสั่ง และเอาแต่ถามถึงวีรกรรมอันชั่วช้าที่ผ่านมาของจิ้งจอก หลังจากการขอพรสองข้อไม่สมหวัง ตอนนี้เหลือพรให้ขอได้เพียงข้อเดียว เจ้าจิ้งจอกครุ่นคิด และด้วยความโลภของเขา เขาจึงอยากกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในป่า เครื่องรางเปล่งประกายเจิดจ้า และร่างของมันได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด แต่นั่นก็ทำให้มันกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่หน้าตาน่าเกลียด อีกทั้งตอนนี้หัวใจของมันยังถูกผูกมัดกับเครื่องรางทำให้ไม่สามารถออกจากถ้ำได้ เพราะตอนนี้เขากลายเป็นผู้พิทักษ์เครื่องรางประจำถ้ำและถูกกำหนดให้ปกป้องมันไปชั่วนิรันดร์ แท้จริงแล้วพลังของความเมตตาและการเป็นคนดีต่างหากที่จะช่วยให้มีชีวิตที่มีความสุข ไม่ใช่พละกำลังที่แข็งแกร่ง แต่ความโลภของเจ้าจิ้งจอกทำให้เขามองไม่เห็นความจริง และถูกทิ้งให้มีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์โดยแยกจากโลกที่เขาพยายามจะครอบครอง